สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบาลักกี้สองห้าหกห้าทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับผม เอาละครับวันนี้ก็พบพอกันที่เก่าเนาะกับแนวทางตัวเลข ก็นำมา ฝากกันเป็นประจำนะครับ วันนี้คือกันนะครับผมก็ นำมามาฝากกันคือเก่านะครับ วันนี้กับวันที่ ยี่สิบสาม นะครับวันที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตรงกับวันศุกร์นะครับผมวันนี้เป็นวันสุดสัปดาห์นะครับผม ก็วันนี้ก็ เก็บนี่นะครับก็เป็นแนวทางของลาวพัฒนานะครับผม จะเป็นแนวทางของลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสาม เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เอาละครับก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขก็ ไปเบิ่งสรุปของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับเพื่อเป็นแนวทางกับงวดต่อไปนะครับผม สำหรับ แนวทางงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่ผ่านมานะครับเลขที่ออก เจ็ด เจ็ด แปด เจ็ด แปด เก้า นะครับ เจ็ด เจ็ด แปด เจ็ด แปด เก้า นะครับ สามตัวบนออก เจ็ด แปด เก้า สองตัวล่างออก แปด เจ็ด ส่วนทางสปปนะครับสปปลาวแล้วก็ทางอุบลนะครับเบอร์ ก็ออก เจ็ด เจ็ด นะครับ นี่จะเลขเจ็ดเลขแปดนะครับผมมางวดนี้ ก็อาจารย์หลุดไปครับหลายท่านนะครับหลายอาจารย์หลุดไปนะครับผม แทบจะไม่คนว่ามีคนเข่านะครับแทบจะไม่มีคนถือกันนะครับผม สำหรับ เลขในตารางนะครับสำหรับเลขในตารางนี่ก็ เข่าเฉพาะเลขเจ็ดกับเลขเก้านะครับบ่มีเลขแปดนะครับ บ่มีเลขแปดนะครับผมเข่าเลขเจ็ดกับเลขเก้านะครับ เจ็ดเป็นหลักร้อยเก้าเป็นหลักหน่วยนะครับผม หลักสิบบ่มีนะครับก็ลดไปนะครับผมสำหรับ ตัวหลุดนะครับก็ลดนะครับ ส่วนจับคู่นะครับจับคู่ เลขพี่น้องนะครับเลขพี่น้อง แอดก็ ให้นะครับบ่นึกว่าบ่นึกว่ามันจะขึ้นสูงขนาดนั้นนะครับบ่นึกว่าจะเลขจะพี่กับน้องจะมาสูงขนาดนั้นนะครับผม ทั้งที่แอดก็ คิดว่าเลขพี่น้องต้องมาแน่นอนนะครับ สี่ห้าหกห้านะครับแอดตีประมาณนี้ครับหกเจ็ดนะครับแค่สามคู่นะครับ แต่ว่ากับมาเจ็ดแปดกับ แปดเก้านะครับ ว่าเฮ็ดให้หลุดไปนะครับผม อ่าหัวนี้ก็ มาตามเหมือนต่อนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยก็เข่าที่เจ็ดนะครับ เข่าที่เจ็ดนะครับหลักร้อยนี่ครับเข่าที่เจ็ด แต่ว่าเลขสี่ตัวนะครับเลขหลายแน่นะครับผม เดี๋ยวเลขสี่ตัวนี่จะแทบบ่หลุดนะครับหลักร้อยถ่ายสี่ตัวนะครับ แทบจะบ่หลุดนะครับผม แต่ว่าตัวเลขหลายตัวไปนะครับก็เลยให้อยากให้แค่สามตัว ทางงวดใดว่ามั่นใจเลยก็ให้สี่ตัวนะครับ อ่ะงวดนี้ก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับเลขแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบสามนะครับ ไปตามกันเลยครับ เอาละครับพี่น้องมาตามกันต่อครับสำหรับลาวพัฒนางวดวันที่ยี่สิบสามเดือน พฤษภาคมหกแปดนะครับผม เลขในตารางนะครับเลขในตารางก็หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้านะครับหนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้านะครับ เจ็ด แปด เก้า สามตัวต้องมาหนึ่งตัวแน่นอนนะครับหรืออาจจะมาสองตัวก็ได้นะครับผม หนึ่งถึงสองตัวมาแน่นอนนะครับส่วน หนึ่ง สอง สี่นะครับหนึ่ง สอง น่าจะมาตัวนะครับน่าจะมาตัวนะครับ แล้วก็สี่กับห้านะครับคิดว่ามาตัวหนึ่งแน่นอนครับสี่กับห้านะครับผม เอาก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับในตารางนะครับผม หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้านะครับ ตัวที่เน้นครับหนึ่ง สอง ห้า เจ็ด แปด เก้านะครับผมเอาจับกันเองนะครับไผบ่มักที่แอดจับคู่ให้นะครับผม ในตารางจับกันเองนะครับผม คิดว่าบ่น่าจะผ่านนะครับในตารางนะครับ อาพี่น้องครับว่าเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับผมคนละไลค์ขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับผม ส่วนท่านที่ชอบแนวทางตัวเลขนะครับก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับผมตัวเลขเด็ดๆดีๆนะครับจากแนวทาง แนวทางจากทางช่องนะครับผม อ่ะ มาเบิ่งตัว รูดกันครับตัวรูดนะครับ ตัวรูดหรือตัวเด่นนะครับผมก็ห้ากับสี่นะครับ ห้ากับสี่นะครับเน้นที่ห้านะครับ ส่วนจับคู่นะครับตัวจอนะครับผมก็สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้านะครับ สำหรับชุดที่ เน้นๆนะครับผม แอดกับหัวเลขเสียวก็ได้แล้วครับแต่ว่าการเน้นให้นะครับผมก็สอง เจ็ด สอง แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดนะครับเอาไปมักกูได้กัน จัดได้นะครับผม หรือ บ่มักที่จับคู่ให้ก็พูดแล้วครับเลขในตารางนะครับผมจับกันเองได้นะครับ ส่วนตัวกันนะครับตัวกันก็มีห้า ห้า เจ็ด เก้า เก้า ห้านะครับห้า ห้า เจ็ด เก้า เก้า ห้านะครับ ห้า ห้านี่ก็ระวังไว้นะครับเพราะว่าเลขบอ เบิ่นโดนแล้วนะครับผมเลขว่าเบิ่นโดนแล้วก็ จับตาไว้นะครับเลขเบิ่นนะครับผม ส่วนหลักร้อยนะครับ หลักร้อยห้าหนึ่งเจ็ดนะครับห้าหนึ่งเจ็ดก็ เน้นที่หานะครับ เน้นที่หานะครับผมลองเจ็ดนะครับลองเจ็ด กับหนึ่งนะครับ ลองเจ็ดกับหนึ่งนะครับผม ส่วนสามตัวนะครับสามตัวก็ห้าสองเจ็ดห้าสองแปด ห้าสองเก้า เจ็ดสองสี่นะครับเจ็ดสองสี่ ส่วนสี่ตัวงวดนี้ฝากมาสองหางนะครับ ไว้พิจารณานะครับผม เจ็ดห้าสองแปดห้าห้าสองแปดนะครับ เอาละครับงวดนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขอะมีเขามีหลุดนะครับผม แอดกับว่าหัวเลขสิออกตัวใดนะครับก็เฮ็ดขึ้นมาทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี และผู้ชมทางช่องนะครับผม มากกระจัดขัดกระพานนะครับ แอดกับว่าหัวเลขเสือกตัวใดดอกก็ ทำมาตามสูตรคำนวณนะครับผม มักจัดขัดผ่านมามากะเบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับผม สุดท้ายท้ายสุดนี่ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมโชคหมานร่ำรวยถูกหวยนำกันนะครับ ขอให้โชคให้หมานทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผมเงินไหลกองทองไหลเข้ากระเป๋าตุงๆนะครับ ทุกๆท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ